โอ้เดี๋ยวคุณแม่ครับคุณแม่ เอ้ามันพูดเดียวกันมาเนาะกับผู้แลนของกันให้คุณแม่
คนละคน
เอ้ยคนละคนใส่ งานนี่แหละบรรยากาศตอนเช้านะครับ แม่ไอ้
ไปตลาด
สิไปไสนี่แม่คุณแม่สัมผัสก่อน
แม่จะไปตลาด
อ๋อไปตลาด
ไปล้างรถน้องแบน
เฮ้ย
ว่าได้ล้าง8 เดือนแล้ว
โอ้ย โอ้ยแม่ก็จะบอกใส่ช่องไกล
เป็นจังสันต้นอ่ะเรื่องนี้รถอะสภาพรถดูไม่ได้เลย
โอ้ไผจะไปเงาคือรถแม่เนาะกันหน่อยๆเนาะเงาวับเงาวับเหมือนเดิม
นั่นสุดยอด
เอ้ย นี่ครับ
มาไหว้พระ
กับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับผม FC ช่องกลมแบนครับ นี่ครับผมนี่จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่เฮียนผมนะครับผม ตื่นเช้ามาใส่บาตรนะครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับผม บรรยากาศอยู่เฮียนอยู่สั้นนะครับบ่ค่อยได้ถ่ายนะครับอันนี้มาอยู่บ้านก็เลย ถ่ายให้ชมนะครับ นี่พ่อ พอดีครับพ่อ
อืม
อ๋อไปสิไปธุระพ่อกินข้าวแล้วเช้าเลย
ปล่อยไปธุระ
อ๋อไปธุระเมืองอันนี้ก็เป็น พ่อของไอ้น้องกลมน้องแบนนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปในเมืองนะครับพ่อ
อืม
ได้ยังกินบ่ย่างไก่บ่
อย่างไกล
โอ้ มาบอกว่าทางคนเดียวดิกำลังอี ไอ้ต้มไก่เนาะ นะคุณนี่ครับคุณพ่อนะครับคุณพ่อฝากถึง FC ช่องกลมแบนนะครับพ่อฝากติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ
อืม อืมก็ฝากกำลังใจติดตามช่องกลมแบนให้ในเด้อ อืม
<laughs> ครับผม
บ่เว้า
นี่แหละคืออยู่บ้านนะครับพอแล้วบอกว่าใครเก่งดอก <laughs> พอกินข้าวสักว่าเดี๋ยวไปหาคุณแม่กัน
อืม
อัพ ไหนใส่หน้า นี่นะครับผม เป็นบรรยากาศบ้านของหนึ่งกลมหนึ่งแบนนะครับ ตอนสาวๆนะครับผม นี่ก็เป็น เหรียญทองนะครับรางวัลแม่นะครับเราเป็นสร้างเสริมสวยนะครับผม มามึงพอพูดประจำวันโอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ หอมเคยเสียงดังเหรอวะ
อ้าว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  โลเลย
สวัสดีครับอันนี้เป็นพี่ชายผมนะครับไอ้แท้ๆนะครับผม
เอาเลยฮะ ครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับผมพอคั่วประจำนะครับ
ได้หมดจำครับ นี่ครับใส่ไปเลยครับ
ดูแลน้องๆนะครับจนใหญ่นะครับผม
เอานี่ครับ
นะครับ
ผมตามเลยครับไปแล้วครับเดี๋ยวไปแล้วนี่ครับ
โอ้ยมันหาต่ำมันเหรอ
ฮะผมต้องตามมาที่
นี่ไอ้ผมนะไอ้แทนครับนี่กลมครับผมกลม
ครับสวัสดีครับผมเด็กซี่ครับตอนนี้กลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับ
โอ้กลับมาบ้านแล้วตอนนี้ก็
อยู่สำบาย ลงเฮ็ดกับข้าวเช้าครับ เล็กน้อยเฮ็ดเบียร์พอไก่แล้ว
ตื่น
บ้านอยู่หลังบ้าน
เดี๋ยวบ่ได้อาบน้ำสองมือแล้วมั้งชุดนี้
งานครับท้องเหลือ เบิ่งในสภาพเลยนี่
โอ้ ช่วงนี้อยู่ตอนนี้ของไกลนะครับผมเฮ็ดนังกินป่ะมื้อนี้
ต้ม ซุปเปอร์ขาไก่
โอ้ต้มซุปเปอร์ขาไก่นะครับ นี่กำลังตำกระเทียม
ครับเครื่อง
นะครับผมตำเครื่อง
แน่นๆครับเครื่อง
เนาะ
เห็นชัดบ่หรอวะ
ใบ บักกูดบักพริก นะครับผม
พริกสด
พริกสดนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับผมก็ ปกติพ่อเรากินข้าวพร้อมกันนะครับแต่มื้อนี้เราต้องพาคุณแม่นะครับไปเฮ็ดธุระในเมือง เราก็เลยกินข้าวก่อนปกติจะกินพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับผม เราจะถ่ายอีกบรรยากาศหนึ่งเห็นครับอันนี้เป็น ขางเฮียนนะครับผม ขางเฮียน อันนี้ก็เป็นห้องกลมก็แบนนะครับ โอเค ครับอ๋อคุณแม่เดี๋ยว โอ้ยแล้วมาใส่ดูเดี๋ยวเขาโอ้ย แล้วเร็ว เร็ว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 โอ้ยเป็นหลอกแต่งหนักงามเลยเนี่ยมาสอนนะ
วะ
เอาเร็วสวัสดีกันสวัสดีช่องไอ้ผมแม่กันเฮ้ยเอา
บ่มันสิไล่มันสิไล่
โอ้ยเร็วโอ้ย เดี๋ยวฝากแต่งตัวมากมากเลยแม่คุณแม่บอลเล็ดหลอดเถอะได้ถ่ายคลิป เห็นกล่องเรียนนี้เลยนะแม่ เมื่อนะครับเดี๋ยวให้แม่แล้ว ไอ้แต่งตัวยังน้อยนะครับพอดีมันเสาร์นะครับผม จับมาถ่ายเลยนะครับ เห็นกล่องปุ๊บแบรนด์นี้เลยคุณแม่ นะครับ มานี่แหละครับกำลังตำ
มาครับผมขอกระตื้อด้วยกัน
มาเตือนครับน้าสดๆเชื่อนแล้วผมขี่ตามมันแกเลย
กีดามันแกอยู่
ห้องของกัน สิงห้องของกัน
อ๋อ โอ้เชฟหิวเขาเชฟ โอ้ย
เฮ้ยมึงซุ่มกินคนเดียวเหรอวะฮะ โอ้ยแบ่งน้องแบ่งนุ่งเลยนะ มึงไปถอดนี่ตอนไหนวะ
โอ้ของที่พอของที่พอ
โอ้เดี๋ยว มึงเอาของว่าป๋าเหรอ บอก
นี่ครับอาย โอ้เฮ้ยเดี๋ยวกูถามอะไรมึงเป็นงั้นมึงกินเขาเทียมเลย ไม่ค่อยได้กินเขาเลยเป็นงั้นนี่ โอ้ย นี่นะครับเชฟนะครับ เฮ็ดก็เขาแซ่บแซ่บมึงหุ่นเลยครับผม
นะครับกินข้าวครับ
นี่นะครับ
เก็บบัวนะครับ
เชฟวาครับเฮ็ดก็พอแซ่บน่ากินนะครับ มึงครับข้ามเขาเหรอป่าโต้ว่ามันถึงฆ่าข้อตายนะครับ
อ่ะ
เฮ็ดยังน้ำจิ้มอ่ะนี่
อืม
โอ้อันนี้ก็น้ำจิ้มเชฟนะครับเฮ็ดไป แน่นอนนะครับ นี่ครับอยู่กันนี่ครับสามพี่น้องนี่ครับ หน้าตาเขาโค้งคล้ายๆนะครับ แต่ว่า หุ่นเนี่ยมันอยากจะสมบูรณ์ไปนิดนึงครับ แต่ยีพร้อมนะครับแต่ยีพร้อมมากนะครับช่วงนี้ มาอยู่บ้านนะครับเฮ็ดกับเขาวดูไลฟ์ซิมดูไลฟ์นะครับ
เดี๋ยวบอยเชฟ
มาเดี๋ยวผมพาไปบรรยากาศ หลังบ้านหลังสวนของผมนะครับ
เราก็มีเดี๋ยวใส่น้ำน้อยนึงข้างหมอ
นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้า นี่อันนี้เป็น อันนี้คอไก่นะครับ เดี๋ยว อันนี้ในขณะจะได้ซื้อเทปูนแล้วครับผม นะครับใกล้เสียมากนี่เป็นบรรยากาศ อันนี้เป็นล็อกผสมของผมนะครับ นี่ฟังนะครับเพชรไว้ แต่พุ่นละอันนี้เป็น ฝ่ายการชนอันนี้ นะครับ อันนี้จะพาไปมึงหลังบ้านหลังสวนของผมนะครับ หลังสวนหลังสวนนะครับ อันนี้เป็นหลังสวน นี่ครับหลังบ้านผม ติดบ้านนะครับผม อันนี้ปลูกต้นไม้ปลูกหยังไว้หลายอย่างเลยครับ อยู่ด้านหลังครับเดี๋ยวจะพาไปถ่ายชมนะครับ ปลูกต้นกล้วย ปลูกต้นกล้วยไว้ต้นก่อนวะ
150ต้นยางมึงกี่ล่ะยางไป
ปลูกต้นกล้วยประมาณ150ต้นนะครับผม150ต้นนะครับป่ะเดี๋ยวผมพายางไปด้านล่าง นะครับ นี่แหละครับผมอยู่ อะไรต้นเสาวรสนะครับ เห็นหน่วยบ่เนาะพี่น้อง ผู้ใด FC กลมแบนนะครับ ช่วงนี้มา หามาเที่ยวมายามเหรียญอยู่บ้านนะครับ มีเสาวรสนะครับไว้ต้อนรับนะครับ โอเคนะครับผม นี่ครับผม บรรยากาศนะครับ ส่วนนี้ก็ปลูกผักไว้นะครับผม ปลูกผักไว้อ้ายเพิ่นเฮ็ดไว้ครับผมเดี๋ยวผมก็ สิมาประสานงานต่อนะครับ เฮ็ดอยู่หลังสวนหลังบ้านนะครับผมเฮ็ดคอกไก่ใหญ่ไก่ลงมาผีเบิด นะครับเนื้อที่ประมาณ เกือบ3ไร่นะครับผมแต่ว่าบ่ทันได้ล้อมรั้วขึ้น ก็ได้เฮ็ดประมาณจักประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นหน่อกล้วยเบิดนะครับผม นี่เป็นหน่อกล้วยนะครับ ต่อใส่หยังมา พวกนี้จะเป็นกล้วยไอ้ กล้วยด่างก็มีนะครับผมอยู่นี่ครับแต่ว่าอ้ายเราปลูกไว้ผมเลยบ่เห็นนะครับเดี๋ยวจะไปถามใหม่ก่อน อันนี้เป็นกล้วยธรรมดาปกติบ้านเฮาครับผม ปลูกไว้กินน้อยเนี่ยแหละครับ พอลดต้นทุนได้นะครับผม เป็น ต้นกล้วยน่าจะปลูกรอบๆเลยนะมั้งครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้มันแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อใดมาเฮ็ดมาปลูกด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะพา ถ่ายชมนะครับอันนี้ขุดเป็นหลุมเป็นบ่อนี่แม่นเบิดเลยครับนี่ ครับผมอ้ายแล้วก็เฮ็ด ไว้นะครับ โอเคครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ อยู่เฮียน กลมแบนนะครับผม ที่บ่ค่อยได้ถ่ายให้ ชมบันไดนะครับ ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับกะทิ นี่แหละครับผมเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังอยู่ด้านหลังนะครับเพาะไก่ไปนำ นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นหลังบ้านผม โอเคครับผมเดี๋ยวสิ ไปเมืองเชฟเพิ่นเฮ็ดกับข้าวต่อนะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปหาเพิ่นก่อน โอ้นี่เรียบร้อยแล้วครับผมกับข้าวเช้าเฮา ฝีมือเชฟบอลครับมามาขอแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน
น้ำแข็งมาส่งไปก่อน
นะครับ
ยัง
นี่ครับ พ่อกับแม่เพิ่นก็ไปเฮ็ดธุระ ในเมืองจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กลุ่มกับแบรนด์น้ำเด้อครับผม เดี๋ยวอยู่ด้านหลังสวนเดี๋ยวสิไป กินข้าวแล้วก็ไปลุยสวนต่อนะครับผมเฮ็ดคอกไก่นะครับ
โอ้ลองชิมกันนะ
จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กลุ่มกับแบรนด์โดนๆเลยครับผม ที่เด็ดเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อน
มาขออนุญาตกินข้าวก่อนครับผมเดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกต่อนะครับ